สวัสดีค่ะ วันนี้ในช่อง Good Morning English ของ
เราก็จะเอา 15 ประโยคค่ะ ที่เราจะใช้แทนคำว่าประโยคที่ว่า happy birthday ค่ะ happy birthday ก็เป็นคำง่ายๆนะคะ ที่เราก็พูดกันกับทุกคนได้ตลอดเวลา เพราะมันเป็นคำพูด universal เกี่ยวกับสุขสันต์วันเกิดนะคะ ที่ทุกคนเขาพูดกัน วันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาเปลี่ยนประโยคให้ดูแปลกใหม่ แล้วก็นำไปใช้ก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ แทน happy birthday นะคะ ถ้าเราจะพูดว่า wish you many happy returns of the day. Wish you many happy returns of the day. Wish you ก็ขอให้วันเกิดนี้นะคะ เป็นวันเกิดที่มีความสุขและย้อนกลับมาอีกหลายๆ ครั้งพร้อมกับความสุขคูณเลยค่ะ คูณร้อยคูณพันเลยค่ะ ได้อวยพรความสุขเข้าไปให้กลับมาสู่บุคคลนั้นอีกเยอะๆเลยนะคะ Wish you many happy returns. Returns มี s นะคะ Wish you many happy returns of the day ก็ใช้แทน happy birthday ได้ค่ะ ประโยคที่สองค่ะ I wish you a wonderful birthday. I wish you a wonderful birthday. I wish you ฉันขอ wonderful ก็คือ birthday ที่วันเกิดที่วิเศษยอดเยี่ยมนะคะ wonderful มากเลย I wish you a wonderful birthday เป็นประโยคที่ใหม่ก็สามารถเอาไปใช้แทน happy birthday ได้เหมือนกันค่ะ ประโยคที่สามค่ะ Wishing you many more candles to blow. Wishing you many more candles to blow. Candles ก็คือเทียนใช่ไหมคะ Wishing you ขอให้คุณได้เป่าเทียนอีกเยอะๆนะคะ ก็เหมือนกับจะประมาณว่าอวยพรให้มีอายุยืนยืน ให้ความสุขนี้มีแสงสว่างด้วยในวันเกิดของคุณนะคะ สุขสันต์วันเกิดพร้อมกับเทียนเยอะๆค่ะ Wishing you many more candles to blow ใช้แทน happy birthday to you ได้เหมือนกันค่ะ ประโยคที่สี่ค่ะ Have a great birthday. Have a great birthday แปลว่าขอให้วันเกิดนี้ยิ่งใหญ่เยี่ยมเลยค่ะสำหรับคุณก็ Have a great birthday สั้นๆ ง่ายๆ ใช้แทน happy birthday ได้ค่ะ ถัดไปนะคะ I wish this life becomes all that you want to do. I wish this life becomes all that you want to do. ฉันขอให้ชีวิตนี้นะคะ I wish ฉันขอ this life ชีวิตอันนี้นะคะ becomes all that you want to do อะไรก็ได้ที่คุณอยากที่จะทำ ขอให้สมหวังค่ะ I wish this life becomes all that you want to do.
ถัดไปค่ะ May your all dreams come true on this birthday. May your all dreams come true on this birthday. May ก็ขอนะคะ all your dreams dreams ก็คือความฝันค่ะ all your dreams come true ให้เป็นจริง true คือให้เป็นจริงนะคะ on this birthday ในวันเกิดวันนี้ค่ะ May your all dreams come true on this birthday ใช้แทน happy birthday ได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นความอวยพรที่เราขอให้ความฝันของเขาที่เขาอยากจะเป็นที่เขาอยากจะทำสมหวังแล้วก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ ถัดไปนะคะ Wishing you a day that is as special as you are. As special as you are ก็คือพิเศษอย่างที่คุณก็คือคนพิเศษอะค่ะ ให้วันเกิดวันนี้ของคุณเป็นวันที่พิเศษที่สุด เหมือนกับที่คุณเป็นคนพิเศษที่สุดของเราอย่างเงี้ยค่ะ Wishing you a day that is as special as you are เขาได้ฟังเขาก็ปลื้มเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนพิเศษสำหรับคนที่กำลังพูดให้ฟังอยู่ ก็ใช้แทนคำว่า happy birthday ได้เหมือนกันค่ะ ถัดไปค่ะ I wish a beautiful birthday to a beautiful girl. สมมติเราจะพูดให้กับผู้หญิงนะคะ หรือว่าจะให้เด็กผู้หญิง สมมติว่าเราจะพูดให้กับเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็พูดได้ว่า I wish a beautiful birthday to a beautiful girl. วันเกิดที่สวยงามให้กับเด็กผู้หญิงที่สวยงามสดใสร่าเริงอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะพูดให้เขาฟังได้ค่ะ แทนคำว่า happy birthday นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราก็พูดอย่างนี้ค่ะ I wish a sweet birthday to a sweetest boy. I wish a sweet birthday to a sweetest boy. ก็ขอให้วันเกิดนี้หวานนะคะ หวานเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่เด็กผู้ชายคนนี้ที่หวานมากค่ะ ก็คือว่ามีความสุขนะคะ I wish a sweet birthday to the sweetest boy ใช้แทน happy birthday ได้เหมือนกันค่ะ ถัดไปค่ะ Wish you a very happy birthday on my behalf. ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ณตอนนั้น แต่ว่าเราจะส่ง SMS ไป เราจะ Line ไปนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถพูดได้ต่อหน้าคุณเลย เพราะว่าเราไม่สามารถไปในสถานที่ที่คุณจัดวันเกิด หรือว่าไปเจอคุณนะคะ เราก็ text ไปได้ค่ะ Wish you a very happy birthday on my behalf. On my behalf ก็คือว่าแทนตัวของฉัน ก็คือเป็นคำเขียนที่ฉันเขียนส่งมาให้เธอ อวยพรให้เธอมีความสุขในวันเกิดของคุณนะคะ ของเธอนะคะ Wish you a very happy birthday on my behalf. ถัดไปค่ะ Wish you a very happy birthday on behalf of my entire family. Wish you a very happy birthday on behalf of my entire family. Entire family ก็คือว่าครอบครัวทั้งหมดนะคะ เป็นตัวแทนสำหรับทั้งครอบครัวเลยค่ะ ฉันขออวยพร Happy Birthday ให้กับเธอเป็นตัวแทน ฉันคือตัวแทนของครอบครัวฉันนะคะ ก็คือสมมติว่าเราได้ไปงานคนเดียว เราก็พูดได้ค่ะว่า I wish you a very happy birthday on behalf of my entire family. ถ้าไม่ใช้ entire family ก็คือ on behalf of my friend, on behalf of my sister, on behalf of my brother ก็คือคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคำอื่นๆได้ เพราะว่าจะเป็นตัวแทนของใครนะคะ ที่จะพูดให้ฟังว่า I wish you a very happy birthday ก็สามารถที่จะเอาไปใช้แทนคำว่า happy birthday เฉยๆได้ค่ะ ถัดไปค่ะ ก็คือว่าสมมติวันเกิดเกิดขึ้นและเราลืมค่ะ ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขาแล้วเราไปจำได้ก็คือวันถัดไปก็คือวันเกิดผ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราเจอเขาเราจะไปพูด happy birthday ก็ผิดนะคะ พูดไม่ได้ค่ะ เพราะผ่านไปแล้วค่ะ happy birthday เนี่ยเราจะพูดแค่ณวันที่เป็นวันเกิดนะคะ ทีนี้วันเกิดผ่านไปแล้วแต่เราอยากที่จะอวยพร เราก็จะพูดแบบนี้ค่ะ I forgot to wish you on your birthday. ฉันลืมเลยที่จะอวยพรเธอในวันเกิดของเธอ So happy belated birthday. Belated ตรงนี้ก็คือว่าล่าช้านะคะ ย้อนหลังค่ะ Happy belated birthday. I forgot to wish you on your birthday. ฉันลืมเลยที่จะอวยพรก็ I wish you a belated happy birthday. ขอให้มีความสุขนะคะ แต่ย้อนหลังค่ะ belated ค่ะ เราจะต้องใช้คำว่า belated นะคะสำหรับ birthday ของใครที่ผ่านไปแล้วค่ะ ถัดไปค่ะ Thanks for coming on the earth. Wish you a very happy birthday. Thanks for coming on the earth. On the earth บนโลกใบนี้นะคะ coming ก็คือมา Thanks ขอบคุณค่ะ Thanks for coming on the earth. Wish you a very happy birthday. ขอบใจมากขอบคุณมากที่ลงมาบนโลกมนุษย์นี้นะคะ ก็คือแปลว่าคนนั้นพิเศษมากเลย คุณต้องการเขาในโลกมนุษย์นี้ คุณต้องการเขาในชีวิตนี้ คุณก็เลย thanks เขาอยู่ว่าที่เขาลงมาบนโลกมนุษย์นี้ ขอให้วันเกิดนี้เป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆค่ะ ก็เป็นคำพูดเพิ่มเติมนะคะ ที่ให้เขารู้สึกว่าเขา special ค่ะ ให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษค่ะ ถัดไปค่ะ I wish you the day when God favored me to send you. I wish you the day when God favored me to send you. ก็คือแปลว่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่พระเจ้าเข้าข้างฉัน favored me favored ก็คือแปลว่าเข้าข้าง I wish you the day when God favored me to send you.
พระเจ้าเข้าข้างฉันส่งเธอลงมาบนโลกใบนี้ ให้ใช้ชีวิตอยู่กับฉันนะคะ ได้ฉันได้รู้จักเธอ เราก็สามารถที่จะพูดแบบนี้ คนฟังก็จะรู้สึกว่าพิเศษค่ะ คือคุณรักเขามากคุณถึงพูดแบบนี้นะคะ ก็คือ I wish you the day when God favored me to send you Happy birthday พูดแทนได้เลยค่ะประโยคนี้ค่ะ ถัดไปค่ะ Warmest wishes for a very happy birthday เหมือนกับว่าให้ความอวยพรที่เป็นแบบ warm ที่สุดเลยนะคะ warmest ก็คือว่าเป็นข้อความที่พร้อมด้วยความเจตนาที่จะนำความสุขนำไออุ่นๆให้กับเขานะคะ ให้เขาได้ยินแล้วก็ได้รู้สึกว่า birthday นี้ของเขาเนี่ย คุณขอให้เขามีแต่สิ่งดีๆค่ะ สิ่งสวยงามนะคะ เข้ามาในชีวิตของเขาค่ะ สามารถที่จะใช้แทน Happy Birthday ได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายนะคะ You are not getting older, just more beautiful แล้วก็เติมไปด้วย Happy birthday You are not getting older คุณไม่ได้แก่ขึ้นเลย just more beautiful แค่ว่าสวยขึ้น แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้แก่ขึ้นนะ Happy birthday ก็เป็นเหมือนกับว่าหยอกล้อเล่นเข้าไปด้วยในตัวนะคะ ว่าวันเกิดมาแล้วก็จริง แต่อายุว่ามันไม่ได้สำคัญเลย เพราะว่าคุณน่ะสวยขึ้นทุกครั้งทุกปีค่ะ ที่มีวันเกิดมานะคะ ก็เลยประมาณว่า you are not getting older, just more beautiful. Happy birthday ค่ะ แค่นี้นะคะ ง่ายๆกับประโยคใหม่ๆ ที่คุณสามารถที่จะใช้แทนคำว่า happy birthday to you ได้ค่ะ แต่สุดท้ายถ้าเกิดคุณอยากจะพูด happy birthday ก็ไม่มีปัญหานะคะ สามารถพูดได้ค่ะ เพราะว่า happy birthday เป็นคำสั้นๆ ที่เราทุกคนก็พูดกัน แต่วันนี้ก็แค่อยากจะมานำเสนอประโยคใหม่ๆ ที่สามารถที่จะใช้แทน happy birthday to you ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ